หมุนติ้ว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 แบบนี้เป็นสัญลักษณ์ของการใส่แว่นวิเศษ เมื่อใส่แล้วแปลงร่างได้เป็นยอดมนุษย์อุลตร้าแมนเซเว่น ตอนนี้เสนอต่อ จานบินกำลังมา
Seven, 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 seven. 遥かな星が降るさとだ。ウルトラセブン、ファイターセブン、ウルトラセブン、セブン、セブン。進め銀河の果てまでもウルトラアイルセブン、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 セブン。諸星岩の魔を借りてウルトラセブン、ヒーローセブン、ウルトラセブン、セブン、セブン。倒せ火を吐く大怪獣ウルトラビームです。
ไม่คนกำลังส่องดู ไอ้พวกแอบจิต โอ้ยมันเคาะโป๊ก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 อะไรมันโอ้ยเสียอารมณ์ จะเคาะบ้านเลยกลางคืนเนี่ยซ่อมบ้านแล้วมัน รู้เปล่ากี่โมงกี่ยามมาเคาะโป๊กโป๊ก
ยังหัวค่ำอยู่อ่ะจะขอเมอะไรมาฮะเนี่ยอ่ะอ่ะอ่ะ
หยุดเคาะเดี๋ยวนี้นะไม่งั้นจะแจ้งตำรวจ
คุณประสาทผุหรือไงผมจะทำให้ดูว่าเสียงดังจริงๆมันยังไงนี่แบบนี้มันถึงจะดังจริงโอ้ยแค่นี้ทำหนวกหูนี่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 อย่างนี้ดัง ฮ่าว้า
ไอ้โรคจิต เราจะดูดาวตอนกลางคืนให้มันเงียบสงบเปิดเพลงคลาสสิกนะ โอ้ยมาดูได้ตอนตีสาม
เสียใจด้วยนะซาบุโระคุณต้องอยู่ดึกหากคุณอยากเห็นดวงดาวในความสงบ
ตื่นเช้ามาทำงานโรงงาน กลางคืนเป็นนักดาราศาสตร์ฝนเหล็กจับ สับประงก
และนี่คือโทษของการนอนดึก
อ่า สับประงก สับประงก
อ้าว
สับประงก
ระวังหน่อยสิซาบุโระจะมายืนซาบูหลับอยู่ได้เหรออืม
เย้ย เออ เออคือเออ
โธ่
เออ
ข่อยบอกเจ้าให้เลิกดูดาวตอนกลางคืนเจ้าก็บ่เชื่อข่อย
โอ้ ย
คืนเจ้าบ่เชื่อข่อยไล่เจ้าออกอีหลีเด้อสิบอกให้ คืนเป็นแบบนี้อีกเจ้าต้องหางานใหม่เฮ็ด
ขอโทษครับเจ้านายมาจากบุรีรัมย์ หลับตรงนี้ดีกว่า โอ้ย เฮ้ย โอ้ย
เฮ้ยนี่ของคุณหรือเปล่าครับ
อ๋อใช่ขอบคุณนายน้อง เออหนุนหัวเลย เออ
พี่เป็นไรหรือเปล่าครับเนี่ย
เอ้ย
แล้วว่ายังไงอืม
รำคาญ นี่นายจะบอกให้นะแสงนีออนกับพวกไฟบนท้องถนนนะทำให้แทบจะมองไม่เห็นดาวเลยทุกวันนี้ต้องรอจนกว่าจะเที่ยงคืนไม่ก็ตีสามนะให้ทุกคนนอนหมดแล้ว
พี่ชอบดาวเหรอฮะ
อืมใช่
ทุกคืนเลยเหรอฮะชอบมองดาวอ่ะ
ก็ใช่นี่ไม่อยากมองคนอื่นหรอกมองดาวสักวันหนึ่งนะพี่จะต้องพบดวงดาวดวงใหม่และพี่จะเป็นคนตั้งชื่อไงเข้าใจหรือเปล่าอยากดัง
เฮ้ยทำไมฮะ
โน่นนะไปทางโน้นเลย
เฮ้ยเหรอคะ
อีกอย่างหนึ่งนะมันทำให้ลืมความกังวลและปัญหาของชีวิตในขณะที่มองดาวกระพริบกระพริบไม่เชื่อน้องลองดูบ้างสิแล้วรู้ว่ามันจะสนุกแค่ไหนกระพริบกระพริบ
เฮ้ยขอบคุณฮะผมจะลองดูผมว่าคืนเนี้ย คุณคงจะโชคดีแน่ๆเลยนะฮะ
เรียกพี่ก็ได้น้องอย่าเรียกคุณเลยสุภาพเหลือเกินนะลาก่อน
ลาก่อนฮะบ๊ายบาย
ถ้าเขาชอบดูลาว
มาดูแถวบ้านฉันดิลาวอื้อเลยล่ะ
ซาบุโระอยู่บนระเบียงอีกแล้วคืนนั้นขณะที่คนอื่นเขาหลับกันหมดแล้ว
อะไรนั่น เฮ้ยมันไม่ใช่ดาวนี่นะใครจะมาเชื่อเฮ้ยแย่แล้ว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  จานบินครับจานบินจานผีครับจานผีจานบินมันมนุษย์ต่างดาวบุกโลกครับมนุษย์ต่างดาวบุกโลกครับพี่
ใครมาท่อใจเองละฮะต้องการอะไรโอ้ยมาพูดเรื่องจานเรื่องกะละมังอะไร
จริงๆนะครับ มนุษย์มนุษย์ต่างดาวกำลังมาครับผมต้องแจ้งหน่วยพิทักษ์อุลตร้าแมนระวังตัวด้วยครับมันมาแล้วครับ
อืม เออเออเอออะไรอะไรไปล้างหน้าล้างตาก่อนสิจะบ้าแล้วนะฝันแน่ๆเลยอืม
จริงๆครับผมต้องรีบไป
ว้ายขโมยขโมยขโมย
อุ้ยมันหาว่าเราเป็นขโมยเราพลเมืองดี ช่วยด้วย ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลหมุนหมุนมั่วเลยฮัลโหลสองร้อยยี่สิบสี่ฮัลโหลหน่วยพิทักษ์อุลตร้าแมนใช่ไหมครับมีข่าวฉุกเฉินต้องบอกเขารีบต่อด่วนเลย
สวัสดีครับใครโทรมาครับรัศดรเลยครับตกลงครับผมจะพูดกับเขาเองครับสวัสดีครับ ใช่ใครโทรมาครับ ทามุโระเหรอครับ ทามุโระฟุคุชิน อะไรนะครับ คุณแน่ใจเหรอครับ คุณเข้าใจว่าอย่างนั้นเหรอครับบอกตัวเลขผมทีนะครับ หนึ่งร้อยสามสิบเก้าองศาและสี่สิบลิบดาตะวันออกละติจูดแล้วครับอ๋อสามสิบห้าองศาแล้วเกิดขึ้นเมื่อไหร่ครับเนี่ย ขอบคุณครับคุณฟุคุชินครับขอบคุณครับ ครับผม
อืมเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
ครับ เป็นข้อมูลที่นักดูดาวสมัครเล่นแจ้งเข้ามาว่าพบจานบินกลุ่มหนึ่ง จานบินที่หนึ่งร้อยสามสิบเก้าองศาสี่สิบลิบดาตะวันออกละติจูดเหนือนะครับ
แล้วคนของเราว่ายังไงบ้างอ่ะ
ผมจะโทรไปเช็คเองนะครับ เอาสังเกตกันนี่ห้องบัญชาการนะมีคนแจ้งว่าพบจานบินเมื่อสักครู่นี้มีข้อมูลอะไรบ้างไหมมีไหม
เห็นดาวหางไหมแล้วสรุปเอาเองเดี๋ยวเดี๋ยวก็รู้ว่าโซกะ
มีไหม ไม่มีเหรอ เออผมก็ว่างั้นนะฮะขอบคุณมากครับไม่มีฮะเขาบอกไม่ได้รู้เรื่องอะไรเลยครับจริงๆครับสาบานให้ฟ้าผ่าด้วยครับ
งั้นเลยเหรอ เออบอกแล้วไม่เชื่อโซกะ
เออคนของเราบอกว่าไม่เห็นสัญญาณอะไรเลยครับบนจอเรดาร์หรือว่ากล้องส่องดูดาวเลยนะ
เฮ้ยทำไมนะจะมาทำไมห้องรับแจ้งข่าวเราก็ยุ่งวุ่นวายกับโทรศัพท์อ่ะอ่ะเหรออ่ะ ครับ ผู้กองครับ ห้องรับแจ้งข่าวครับแจ้งว่าคืนนี้มีโทรศัพท์โทรเข้ามาหลายครั้งบอกว่าเห็น ยู เอฟ โอ ในคืนนี้นะครับ นี่ครับ ดูดิครับ เอออย่าลืมขอบคุณประชาชนที่เขาโทรมาบอกนะ และบอกด้วยว่าเรากำลังตรวจเช็คข้อมูลอยู่
ครับผม ครับเอ่อหน่วยสังเกตการณ์ครับที่หน่วยพิทักษ์อุลตร้าแมนครับ
มหาวิทยาลัยแห่งรัฐนะครับ เอาช่วยต่อห้องดาราศาสตร์ด้วยนะครับผมโทรจากหน่วยพิทักษ์อุลตร้านะครับครับผม
เฮ้ยดูบันทึกนี่สิเนี่ยไม่มีอะไรเลยภาพสะท้อนลวงตาไม่มีอะไรนี่นี่
ครับผม ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับ
ครับครับ
อืม อืม
ขอบคุณมากครับครับขอบคุณมากครับต้องว่างจะไปเที่ยวนะครับขอบคุณที่เชิญนะครับภรรยาสบายดีใช่ไหมครับครับขอบคุณมากครับ
เออ โอ้
เอ่อคนที่หน่วยสังเกตการณ์แห่งชาติบอกว่าไม่พบอะไรผิดปกติแล้วครับหัวหน้าครับ
ขอบคุณครับ เราได้คำตอบแบบเดียวกับที่มหาวิทยาลัยแห่งรัฐ
อาจจะเป็นสัญญาณเท็จก็ได้นะหรือความผิดปกติของสเก็ตดาว บางทีอาจจะเป็นเรื่องบังเอิญก็ได้นะที่คนจะเห็นพร้อมกัน
คุณสังเกตบ้างไหมว่าวันนี้มีดาวมากผิดปกตินะ
ใช่ช่างโรแมนติกจริงๆเลยนะ
จริงสิ
สุกะ พอตำแหน่งที่ชายคนนั้นแจ้งมาหน่อยได้ไหม
ได้เลย
อะไรนะ
ร้อยสามสิบเก้าองศาและ
เออ แปลกนะ
สี่สิบลิบดาตะวันออกละติจูดสามสิบห้าองศาและสี่สิบลิบดาเหนือละติจูด
ก็อย่างที่คุณบอกนั่นนะ โซกะคืนนี้นะ มันมีดาวมากกว่าปกติมากมายจริงๆเลยนะ
โอ้ยใจเย็นๆเถอะ
อืม อืม
บ่ต้องหัวเสียกับเรื่องเล็กน้อยแค่นี้
อืม
หูบ่ฮะ
อืม
จำได้บ่
จริงถ้าขืนมายุ่งผมอีกนะผมโทรเรียกตำรวจจริงด้วยสาบานได้แล้วคุณก็ห้ามผมไม่ได้
อ่า อ่า อืม
ผมไม่ฟังจริงๆอืม แต่ความจริงผมว่าเขาก็ไม่เลวเท่าไหร่นะ
อ่า
พวกเขาเป็นคนดีนะคนนี้อะไร หมอเข้าข้างเหรอ
ว่าให้ใจเย็นใจเย็นๆใจเย็นๆเว้ยอย่าตีกันเด้อ
เดี๋ยว โอ้โอ้ เดี๋ยวน้องน้อง
อย่าตีกันในห้านคอยเด้อ
จริง อืมไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ใจเย็นอย่าใจฮ้อน
แต่เดี๋ยวจะเจออีกนะนี่ผมจะเออหนอยจริงๆมันน่าเจ็บใจนัก
ใจเย็นๆใจเย็น
อ่า ผมใจเย็นอยู่แล้ว
เออ
อ๋อจริง
เออ
ไม่คนแล้ว
เออนี่
เว้ยอันหยังเนาะ
ใส่หมวกกันน็อกไว้ก่อน
เออ
เห็นไหม มาทำไมยิ้ม
เออ
ดูดูทำหน้าตลกนี่โธ่นี่นี่นี่ในจัสบูโร่
ใจเย็นใจเย็น
นี่ฉันฉันเตือนแกแล้วนะ อย่ามาเคาะประตูบ้านฉันอีก จริงฉันจะทุบไปกล้องบ้าๆของแกให้พังมาเลยจริง
มันไม่ใช่กล้องบ้าๆกล้องส่องทางไกลเป็นกล้องดูดาวรู้เรื่องเปล่า
กล้องดูลาวอ่ะเฮ้ย
เฮ้ยกล้องดูดาว
อ้าวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยว
เล่าค่อย
โอ้ยมันแกล้งเรา
มันดี สบายใจ
มันแกล้งเรา
สบายใจมีอะไรหรือเปล่า
เฮ้ย เฮ้ยตาฝาดหรือเปล่าเนี่ย เฮ้ยมาเป็นกระจกเชียว <laughs> นั่นมันจานบินจานบินอีกแล้วจานบินบินว่อนเลยตอนนี้ บินอื้อเลยมนุษย์ต่างดาวบุกโลกเลยครับมนุษย์ต่างดาวบุกโลกเลยครับ
อ๋อเอาดูไอ้หมอนั่นบ้าอีกแล้วอู้ฉันสุดทนแล้วจริงๆนะ ฮึนี่อ่ะมามาพอแล้วสบู่โลฉันจะทุบมันทิ้งให้สิ้นซากเลย
จริงๆนะมนุษย์ต่างดาว
เจ็บใจนะหน่อย
เฮ้ยมันมาอีกแล้วมาอีกแล้ว
มามามานี่นี่ไอ้กล้องอันนี้ไหนไหนไหน
ขอร้องได้โปรดครับดูสิว่าผมเห็นอะไรคุณดูก่อนที่ปะโถนายช่างดูก่อนดูให้เห็นลูกตา
อะไรอะไร ทุบนี่ต้องทุบทิ้ง ต้องทุบทิ้งเลย ไหนดูดูอะไร
ดู ดู
ฉันจะดูบ้าง ถ้าไม่มีหน้าดูเอาละไม่มีอะไรเลยอะมืดตื้อ
โอ้ยโง่ดูด้วยตาข้างเดียวดิ
ขุบปากได้ไหมพวกนี้ฉันโง่เหรอ
ดูไม่เป็น
อืม
ดูดิ
คนจริงเขาดูไม่เป็นอย่างนี้
ดีแต่แอบดูชาวบ้านเขาอะ
แน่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 เฮ้ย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 อะไรล่ะ เฮ้ย เฮ้ยโทรเรียกหน่วยดับเพลิงแล้วเข้าร่วมกันจะดูปอเต็กตึงแล้ว
จะบ้าเราต้องเรียกหน่วยพิทักษ์อุลตร้าแมนมันรู้เลยไงเฮ้ยเดี๋ยวก่อนไม่ได้ต้องถ่ายรูปเก็บไว้เป็นหลักฐานเป็นที่ระลึกก่อนต้องเก็บไว้เป็นหลักฐานแล้วก็หาว่าเราโกหกพกลมอีกแล้วไม่ได้เชเชเชใส่กล้องฟูจิแล้วกดเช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 เอาละถ่ายรูปแล้วแบบนี้ได้รางวัลแน่นอนเออ นี่ต้องถ่ายเยอะมุมเอียงมุมข้าง
ผู้กองคะ คุณฟูกุชิที่โทรมาหาเราเมื่อคืนเรื่อง ยู เอฟ โอ นะคะเขาบอกว่าเขาเห็นอีกแล้วค่ะคืนนี้และคราวนี้ก็ถ่ายรูปเอาไว้เป็นหลักฐานด้วยล่ะค่ะ
รีบส่งไปล้างแล้วอัดมาเลยนะ
ได้ค่ะ
ครับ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 รูปนี้คงยุติเรื่องได้ไม่ทางใดก็ทางหนึ่งนะครับมันแปลกนะครับที่มือสมัครเล่นเท่านั้นนะที่เห็น ยู เอฟ โอ ไม่มีรายงานจากหน่วยสังเกตการณ์ในประเทศ เป็นเรื่องแปลกมากเลยทีเดียวนะครับ
เสียเวลาเปล่าๆนะอย่าไปจริงจังอะไรงานของพวกมือสมัครเล่นดีกว่าเห็นอยู่โอ้เด็กกล้องดูดาวเด็กๆอะไรพวกนั้นเลยนะอู้ยเพอเจอ เออเราเราควรจะให้ทั้งเวลาและความพยายามฟุรุฮชิยิ่งเราใช้ความพยายามเท่าไหร่โลกนี้จะยิ่งสงบมากขึ้นเท่านั้นนะ
ผู้กองคะให้รูปได้แล้วค่ะฉันไม่เห็นอะไรผิดปกติเลยละค่ะ
นะมา
ไม่มีค่ะนี่ค่ะ
เห็นมาเห็นมาเห็นมา ทีนี้เข้าใจความรู้สึกของผมหรือยังนะคุณพูดคุณแอนนาเราควรจะให้ประชาสัมพันธ์ข้าราชการกับโทรศัพท์ที่ประชาชนโทรเข้ามา
ถูกต้องแล้วครับผู้กองเรามีงานที่ต้องทำอีกเยอะ เอ๊ะ อืม
ผมไม่เห็นเคยรู้ด้วยว่ามีดวงดาวมากมายขนาดนี้นะ
ผมไม่เคยเห็นเลยว่ามีดาวมากมายให้เห็นได้ขนาด
ไอ้หน่วยพิทักษ์อุลตร้าว่าบ้านะผมเห็นจันไม่ได้ตาผมเองไม่เชื่อได้ยังไงกันนะจริงไหม
เยอะ เฮ้ย หมายความว่าไงครับเออ
ฮะ อ่าหรอ
หมายความว่าไงครับ
ไม่เพดาภาพของคุณไม่มีอะไรผิดปกติว่างั้นเราคิดว่ามันเป็นการเข้าใจผิดอะไรกันโธ่
ครับผม ครับผม
บอกกันว่ามันผิดตรงไหนพวกเขา ทำใจไม่ได้ว่าเป็นมือเห็นมือสมัครแล้วเราจะเด่นจะดังไปพบจานบินก่อนที่เขาจะพบว่าถอยพูดแหละฮะ
เอ้ย
นี่จริงไม่เชื่อ
อีหยังเนี่ยมันดึกแล้วเด้อกลับบ้านนอน
ขอโทษทีครับ
โอ้ยขอโทษเดียว
แต่ผม
อ่ะ
เฮ้ย
อ่ะ
ผมเห็นจานบินนะมนุษย์ต่างดาวกำลังมารูปเปล่าอ่ะอ่า
มันดึกแล้วเอะอะโวยวาย
จานบินนะ
เดี๋ยวครับเดี๋ยวครับพี่พี่เซอย่าพี่เซเชีย
พวกขี้เหล้า
อ่าเดี๋ยวเข้าใจมากซาบุระ
ไม่
โอ้ย
ขอโทษครับ
เพื่อนเป็นอีหยังของเพื่อนวะ เดี๋ยวถอดหรอก
เงย
เฮ้ยระวังหน่อยสิฮะ
เออ เอ้ย
เป็นไงบ้าง
นี่รู้อะไรไหมน้องไม่มีอะไรในโลกที่ทำให้พี่มีความสุขเท่ากับดูดวงดาวบนท้องฟ้าตอนกลางคืน
เหรอฮะ
ไม่รู้ทำไมนะพี่เข้ากับคนอื่นไม่ค่อยได้เลย แล้วก็ไม่เคยมีเพื่อนๆดีๆเลย
แล้วพี่ไม่มีแฟนเหรอฮะฮะพี่
ไอ้น้องพูดแบบนี้อายุเท่าไหร่แล้วถึงพูดแบบนี้อะฮะ
<laughs>
ตุ๋ม
เฮ้ยดูนั่นดิ
นะสวยไหมล่ะโอ้ยอยากขึ้นไปบนนั้นจังเลยนะ
ตกลงฮะผมจะพาพี่ขึ้นไปบนนั้นผมสัญญา ไปด้วยกันนะคะพี่นะไปด้วยกันนะ
โอ้ย เด็กนี่เพ้อเจ้อพอกับเราเลยช่างเป็นเกียรติจริง อยู่ในอวกาศคนเดียว แต่นี่น้องรู้ไหมว่ามันเป็นความฝันที่ยิ่งใหญ่มากนะบางทีนะพี่เนี่ยอาจจะบ้าที่เขาว่ากันก็ได้ เขาว่าหน้าพี่มันบ้า จิตใจก็เลยบ้าไปด้วยมีความคิดแบบเนี้ย ก็อย่าไปถือสาเลยนะ เข้าใจหรือเปล่าล่ะนะ
สวัสดีครับ มีใครอยู่บ้างฮะ
ว้ายเฮ้ยพ่อเธอเป็นเจ้าของร้านนะเนี่ย
เฮ้ยมีแต่ของจิ๊บจ้อยทั้งนั้นน่ะ
น้อยน้องน่าจะบอกพี่ก่อนนะคนอื่นไหนบทนะไม่มีใครอยู่ร้านใช่ไหม
เฮ้ยเดี๋ยวก็มีคนมาละฮะ
แหมอยากมีแบบนี้สักอันจริงๆมันเล่มเล่เลอะไรจริงๆนะเนี่ย
เฮ้ยพี่เอาไปก็ได้อะ
ว้ายน้องพูดเป็นเล่นนี่พ่อเธอไม่พอใจแล้วก็ไล่ยิงพี่เท่านั้นเองหรอกของแพง โอ้โหย ของดีจ้าเจออีกแล้วโอ้โหทำไมดวงเราเจอแต่มนุษย์ต่างดาวเนี่ย ไอ้น้อง <laughs> มาดูนี่ของดีอื้อเลย เฮ้ยเฮ้ยเช็ดลูกตาทิ้ง โอ้โหเหมือนโคมไฟ น้องจานบินจานผีมาดูด้วยกันดิ
ผมรู้ว่าพี่เห็นก็มันมีจริงๆนี่นะ
อ่ะอ่ะพูดยังไงนะอะไรนะ
ผมจะให้พี่ดูบนจอใหญ่ๆนะ
ฮะขึ้นจอได้ด้วยเหรอ โอ้โหระบบเอฟเฟกต์เพียบเลยเหรอเนี่ย ว้าว
มันน่ะคือจานบินส่งมาจากดาวพีลองกา
ในพีกาท่านิบูลาที่หกสิบแปด
เฮ้ยไม่น่าเชื่อเลยเฮ้ย เฮ้ย ว้าย
ในพิทักษ์อุลตรากำลังสังเกตการดาราศาสตร์ไม่เห็นพวกเรา คุณไม่ถูกหลอกเลาะรักการดูดาวแต่เราหลอกเราไปจากอุลตราเท่านั้นแหละคือสิ่งที่เราต้องการเคยได้ยินเรื่องเด็กเลี้ยงแกะมั่งหรือเปล่า ผมมาได้ยินก็ตอนที่มาอยู่บนโลกมนุษย์นี่แหละ
เฮ้ย
เด็กคนหนึ่งที่หลอกคนว่าหมาป่ากำลังมาเขาทำแบบนี้อยู่หลายครั้งจนกระทั่งหมาป่ามาจริงๆก็ไม่มีใครเชื่อเขาผมจะบอกให้ก็ได้ว่ามันได้ผลดีแค่ไหน
เออ
ไม่มีปัญหา ใจเย็นๆถ้าคุณอยากรู้ผมจะบอกให้คุณรู้เดี๋ยวนี้ก็ได้ เอาล่ะ
เออ
นี่ไงโทรศัพท์ คุณโทรไปที่หน่วยพิทักษ์อุลตรา และบอกเขาว่าคุณกำลังพูดกับมนุษย์ต่างดาวจากพีลงกา เร็วเข้าต้องอย่างนั้นสิเดมา ดีมาก
ฮัลโหลฮัลโหลหน่วยพิทักษ์อุลตร้านะครับนี่ฟุกุชินพูดเจ้าเก่าครับ
เอ้ย ต้องการอะไรนะฮะคุณ ฮะ
เออผมผมผมก็แจ้งเหตุต่างดาวครับมนุษย์ต่างดาวอยู่ที่นี่มนุษย์ต่างดาวจริงนะครับสวัสดีฮะ
อ่าอย่างนั้นเหรอ
เห็นไหมล่ะ พวกเขาไม่เชื่อคุณหรอก และเขายังไม่ยอมให้คุณพูดกับพวกหน่วยพิทักษ์อุลตร้าด้วย มืออาชีพมักจะคิดว่าพวกเขารู้มากกว่ามือสมัครเล่นเสมอ แต่ผิดถนัดคอยดูสิ เรากำลังจะปล่อยกองทัพจานบินมาถึงโลก ของพวกคุณ ก่อนที่พวกคุณจะรู้ตัวคุณจำได้ไหมว่าผมสัญญาจะพาคุณไปบนดวงดาว และคุณก็ไม่ใช่คนแรกเราช่วยส่งคนหลายคนขึ้นไปบนดวงดาวเพราะเขาเบื่อชีวิตในโลกนี้คุณคงเคยได้ยินข่าวว่าคนหายสาบสูญไปวันหนึ่งและไม่มีใครพบพวกเขาอีกเลย
กล้องของเราอะนะยังไม่ชัดพอที่จะเห็นภาพดวงดาวพวกนี้ทั้งหมดนะคะ ดูสิคะ ในระยะใกล้น่ะมันไม่ใช่ดวงดาวแต่ว่า มันคือจานบินพวกมันอำพรางรูปร่างเหมือนดาวดวงเล็กๆเลย
ผู้กองครับ ฟังนี่สิครับ
เรดาร์และกล้องดูดาวของพวกคุณทำงานไม่ได้เต็มที่เพราะโดนพลังงานแม่เหล็กรบกวนและและอะไรนะ
รั้วล่องหน
เออเออรั้วล่องหนในอากาศมนุษย์ต่างดาวมันกำลังกองกำลังคุกคามด้วยรั้วล่องหนครับ
หนังสือของฟู่ชินฮะ แต่ว่ามีผู้ชายคนหนึ่งอยู่ข้างๆเขา คอยบอกให้เขาพูดตามนะครับหัวหน้าครับ ผมว่าแบบนี้เกิดเรื่องแน่นอนฮะ
คุณพูดคุณอาแดน ประกาศฉุกเฉินเหตุฉุกเฉินขอทุกคนเข้าประจำหน้าที่ ทุกคนประจำหน้าที่ครับ
ครับผม เฮ้ยมาเจอกัน เฮ้ย โน่
โอ้ยโอ้ย
เฮ้ย
มาเลยอ่ะ
นี่นะ
เข้ามา
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยนี่นะนี่นะตะลุมบอลเลย ตะลุมบอล ตะลุมบอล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 ตุ้ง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 ตะลุมบอลตุ้ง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 
มา
ตุ้ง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 นี่นะ
อะไรโอ้ย
มาแล้วมาแล้วโอ้ย
มาแล้ว
ไหนดูสิดูสิ
เพื่อนเรา
คนเห็นจานบิน ยู เอฟ โอ นี่มาดูหน้าหน่อยสิ
เราภูมิใจ
ซาบุโร่นี่เองเหรอ
เราเพื่อนกัน
พวกเขาเสนอชื่อให้คุณเป็นผู้รับเหรียญอุลตร้าแมนนะครับคุณซาบุโร่ครับ
ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะคุณซาบุโร่ค่ะ
ขอบคุณ ขอบคุณครับ
ลาก่อนนะคะ
พอเวลาดัง
ไอ้นี่นะจะบอกให้นะซาบุโร่เป็นคนน่ารักมากเลยผมชอบนิสัยเขาตั้งแต่รู้จักกันครั้งแรกเราสนิทกันมากเลยนะ
อีหลี
เขาสองกล้องผมของเหล็ก
จริง โอ้ยเพื่อนผมนะครับเด้อเพื่อนผมนะครับเด้อ
ขอจับมือคนดังหน่อย
อะไรเห็นทะเลาะกันทั้งวันเลย
เพื่อนผมดังครับ
เออบอกน่ารัก
เราไม่สนเราก็สองเราทุกวัน เราก็สองเราทุกวัน วันนี้ไม่ส่องดาวเลยก็ส่องข้างบ้านดีกว่า
อย่าแอบดูฉันนะ
เออจะบ้าเลย